วิธีทำดอกรักผ้า ตัดผ้าขนาด 9 เซนติเมตร คูณ 9 เซนติเมตร จำนวน 4 ชิ้น พับมุมทั้ง 4 ด้านเข้าตรงกลาง และล็อกด้วยเข็มหมุดทุกด้านนะคะ นำด้ายมาเย็บมุมตรงกลางผ้าที่พับไว้ค่ะ จากนั้นพับมุมด้านนอกเข้าตรงกลางและเย็บด้วยด้ายอีกครั้งค่ะ จะได้เป็นภาพแบบนี้นะคะ เอาเข็มสอยทั้ง 4 ด้านเพื่อรูดให้เป็นดอกค่ะ ดึงเลยค่ะ เป็นดอกแล้วนะคะ คุ้นๆกันไหมคะ เป็นดอกแก้วแล้วค่ะ คราวนี้เรามาแปลงดอกแก้วให้เป็นดอกรักกันนะคะ ทำตามวิดีโอนี้เลยค่ะ ขยายกลีบดอกนะคะ แล้วแทงจากด้านในสู่ด้านนอกนะคะ เอาเข็มสอยปลายดอกนิดนึง แล้วแทงกลับทางเดิมจากด้านนอกสู่ด้านในนะคะ ค่อยๆดึงและจัดกลีบดอกนะคะ ไม่ยากนะคะ ทำซ้ำให้ครบ 4 กลีบเลยค่ะ นำคริสตัลมาใส่นะคะ เป็นเกสรนะคะ ชอบคริสตัลสีอะไรก็นำมาใส่ได้เลยค่ะ เย็บตรงกลางนะคะ เย็บ2รอบเพื่อให้แน่นนะคะ จากนั้นเราก็แทงเข็มไปด้านหลังแล้วก็ผูกด้ายเก็บได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับดอกรัก คราวนี้เราก็สามารถนำไปเย็บตกแต่งนะคะ ไม่ว่าจะทำเป็นพวงกุญแจ หรือจะเอาไปตกแต่งนะคะ นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จแล้วทั้ง4ดอกนำไปตกแต่งได้เลยนะคะ ว้าว เป็นไงบ้างคะ ดอกรักนะคะของเราเสร็จแล้วนี่นำมาห้อยนะคะ ห้อยที่นี่ ถุงกระป๋องเก็บความเย็นนะคะ เสร็จแล้วค่ะ นะคะ หรือใครจะนำไปทำเป็นพวงกุญแจนะคะ แบบคลิปก่อนๆก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบเลยค่ะ นี่นะคะเป็นดอกรักสวยงามมากนะคะ ฝากกดติดตามและฝากกดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ